No power.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่องตามใจหมัดกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะพามาชมเทคนิคดีๆ จากพยัคฆ์หน้าหยก หรือพี่สามารถพยัคฆ์อรุณของเรานะครับ โอเคไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ เรามาชมการออกหมัดของพี่สามารถพยัคฆ์อรุณกันนะครับ สังเกตเวลาแกออกหมัด ตรงบริเวณหัวไหล่จะขึ้นมาปิดบังตรงกรามซ้ายและกรามขวา ทุกครั้งที่เกิดการออกหมัด ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมาก เป็นการออกหมัดโจมตีผู้ต่อสู้ และ save ตัวเองไปในตัว ในบรรดานักมวยหรือนักต่อสู้ รู้กันอยู่แล้วว่ากรามซ้ายและกรามขวา และส่วนของปลายคางเป็นจุดที่ไม่จำเป็นต้องโดนหมัดที่รุนแรง แต่ขอแค่เข้าจุดโฟกัส บอกเลยว่าไปนอนคุยกับรากมะม่วงแน่นอนครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็เอาทริคดีๆมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรยากถ้าเรามุ่งมั่นและไม่หยุดความพยายาม เอาไปฝึกฝนกันนะครับผม ถ้าพยายามทุกคนก็สามารถทำได้หมดครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปขอบคุณครับ และฝากติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่แฟนเพจสามารถพยัคฆ์อรุณยิม มีคลิปที่มีสาระน่ารู้อยู่มากมาย เข้าไปรับชมและติดตามด้วยนะครับผม